สช.ร่วมกับสมัชชาสุขภาพสากลเมืองพัทยา และเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกร่างธรรมนูญสุขภาพเมืองพัทยา วิเคราะห์สถานการณ์และบริบทในมิติต่างๆ และจัดกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเชิงนโยบาย ซึ่งในวันนี้นำโดยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้กล่าวเปิดในที่ประชุม และกล่าวถึงความสำคัญทิศทางนโยบายของเมืองพัทยา และยินดีสนับสนุนกระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม ที่จะทำให้คนพัทยามีธรรมนูญสุขภาพร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเมืองพัทยาในด้านต่างๆให้ดียิ่งขึ้น
จะเข้าไปลงในรายละเอียด ย่อยสู่ธรรมนูญสุขภาพกลุ่มอาชีพแบบมีส่วนร่วมพื้นที่เมืองพัทยาต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตามที่ท่าน ท่านรองปลัดได้กล่าวมานั้นเนี่ยเมืองพัทยาเนี่ยมีความยินดี ที่จะสนับสนุนกระบวนการการมีส่วนร่วมตลอดมานะครับ โดยเฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราได้มีการจัดสมัชชาสุขภาพสากลเมืองพัทยา และมีฉันทามติสองเรื่องด้วยกัน
จากนั้นทางด้านนายจารึกชัยรักษ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ได้นิยามความหมายของธรรมนูญสุขภาพและโอกาสสำหรับการพัฒนานโยบายสาธารณะเมืองพัทยาที่สร้างสรรค์ โดยต้องเกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ และภาคประชาชน และเติมเต็มความเข้าใจถึงการจัดทำธรรมนูญสุขภาพร่วมกัน ถึงการผลักดันให้สังคมเป็นสุข
คิดก่อนว่าทุกทุกของคนพัทยาคืออะไร แต่ว่ามองทุกอย่างเดียวไม่ได้นะคิดถึงทุกข์แล้วเครียดต้องคิดถึงความสุขหรือว่าสิ่งดีๆเมืองพัทยาด้วยนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่เราจะดูคล้ายๆตัวสถานการณ์อันที่สองแล้วคือตัวสมุนไพรตรงนี้ว่าแล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์คนพัทยาเป็นโรคความดันเบาหวานเพราะอะไรกินเค็มหรือเปล่า อยู่ใกล้ทะเลเนาะกินเค็มมา หรือว่าเราเราเราการท่องเที่ยวเราเป็นยังไงบ้างพอคนต่างจังหวัดเข้ามา
หลังจากนั้นจะมีกระบวนการแลกเปลี่ยนกลุ่มย่อยตามประเด็นปัญหา อธิบายโจทย์เพื่อการแลกเปลี่ยนในกลุ่ม และต่อยอดออกแบบและพัฒนาอนาคตของเมืองพัทยา ที่ต้องประกอบไปด้วย ความทุกข์ร่วม ความสุขร่วม และคุณค่าร่วม นำโดยนายเตชิตชาวบางพรม จากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัฒนาใจดี อาจารย์จากมหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งเป็นผู้นำกระบวนการในครั้งนี้ ได้เริ่มต้นกระบวนการด้วยการกระตุ้นให้ชุมชนเมืองพัทยา ร่าง ออกแบบและกำหนดเป้าหมายร่วมกัน
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะสะท้อนย้อนกลับไปที่ตัวเองนะครับ วัตถุประสงค์สามข้อหลักๆครับ วันนี้คือเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์พื้นที่ แต่เดี๋ยววิเคราะห์สถานการณ์พื้นที่เนี่ยคำถามถามง่ายมากเลย แล้วก็มีเพื่อจัดกระบวนการการมีส่วนร่วมการพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบาย อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการยกร่างธรรมนูญ ตัดไปข้อหนึ่งนะธรรมนูญกลุ่มอาชีพ เดี๋ยวผมคุยกับพี่อู๊ดแล้ว เดี๋ยวจัดแยกอีกต่างหากนะครับ ก็ไปจัดในวงต่างๆ ผมเห็นธรรมนูญหลายเรื่องที่น่าทำ
ภายหลังการระดมความคิดตามกระบวนการกลุ่ม มีการนำเสนอเวทีกลางเพื่อจัดหมวดหมู่ตามมิติต่างๆ อาทิ สุขภาพ สิ่งแวดล้อม สังคม การศึกษา เศรษฐกิจและอาชีพ รวมถึงการท่องเที่ยว และอื่นๆ โดยที่ผู้แทนกลุ่มจะนำความคิดที่ได้ภายในกลุ่ม นำเสนอแลกเปลี่ยนกำหนดคุณค่าร่วมต่างๆ ที่ทางวิทยากรได้มอบหมาย เพื่อนำเสนอภาพรวมเนื้อหาธรรมนูญสุขภาพของเมืองพัทยา
แต่ว่าของภาครัฐเนี่ยยังมีน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นก็ก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเจอสถานการณ์โควิดนะฮะรายได้ของประชาชนเราในพื้นที่เราอะฮะแน่นอนไหมครับว่าลดลงแต่ว่าในเมืองพัทยาเราอะครับยังมีโรงพยาบาลรัฐยังน้อยอยู่ เท่าที่เห็นก็จะมีของโรงพยาบาลเมืองพัทยาโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ แล้วก็มีของเอ่อ เอ่อรพสตบางจุดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ทั้งนี้ ดอกเตอร์ศิวัฒน์ บุญเกิด รองปลัดเมืองพัทยา ได้ร่วมสรุปการประชุมพร้อมแลกเปลี่ยนเติมเต็มแนวทางการทำงาน และข้อมูลสถานการณ์สุขภาพที่ได้จากการระดมและวิเคราะห์ของเมืองพัทยา คณะทำงานจะนำข้อมูลเวทีนี้กลับไปวิเคราะห์ ร่วมกับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม และอาจมีการหารือหรือขยายผลสื่อสารในการมีส่วนร่วมเพื่อยกร่างให้เมืองพัทยามีธรรมนูญต่อไป